ต่อใบขับขี่สอบใบขับขี่ใหม่ระวังเจอแบบนี้อาจโดนหลอกได้พร้อมแนะนำขับรถต้องรู้ หลายๆคนทักมาสอบถามครูตั๋งเกี่ยวกับเรื่องการทำใบอนุญาตขับขี่ออนไลน์นะครับว่ามีจริงหรือไม่นะครับและหลายๆคนก็ส่งมาบอกครูตั๋งว่าโดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกไปแล้วนะครับวันนี้จึงเป็นเรื่องเตือนภัยสำหรับคนที่จะต่อใบขับขี่หรือว่าจะสอบใบขับขี่ใหม่อันนี้นะครับต้องระวังมากๆเลยนะครับปัจจุบันนี้เรียกได้ว่ามีแก๊งมิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มาหลอกลวงนะครับคนที่จะทำใบขับขี่หรือว่าจะต่ออนุญาตใบขับขี่ที่ไม่มีเวลาจะไปด้วยตัวเองนะโดยเรียกเก็บเงินนะครับบางคนเนี่ยโดนหลอกนะครับตอนนี้กำลังมีคดีฟ้องศาลฟ้องอะไรกันอยู่ก็มีนะครับครูตั๋งแนะนำพวกเราแบบนี้นะอย่าหลงเชื่อนะครับไม่ว่าจะต่อได้หรือไม่ได้ก็ตามนะครับโดยเฉพาะคนใหม่ๆนะอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับในกรณีที่เราจะสอบใบขับขี่ใหม่ครูตั๋งแนะนำว่าเราทำได้สองวิธีนะครับเอาแบบชัวร์ๆคือเราต้องดำเนินการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับอย่าหลงเชื่อคนอื่นนะครับหนึ่งคือเราขับรถแล้วเราฝึกซ้อมขับรถจนเก่งแล้วนะครับให้เราไปสอบเองนะครับที่สำนักงานขนส่งใกล้ๆบ้านนะครับหรือสองนะครับให้เราลงทะเบียนเรียนกับโรงเรียนสอนขับรถนะครับที่ได้รับอนุญาตนะครับเมื่อเราลงทะเบียนเรียนไปแล้วทางโรงเรียนจะมีการอบรมนะครับได้ทั้งการขับขี่ได้ทั้งกฎจราจรนะครับแล้วเขาจะมีกรรมการสอบนะครับนั่นคือสอบใบขับขี่ให้เราด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะได้รับอนุญาตโดยตรงจากสำนักงานขนส่งนะครับเราจะได้ใบขับขี่แบบจริงๆและก็ไม่เสี่ยงโดนหลอกด้วยนะครับสำหรับการต่อใบขับขี่ก็เช่นกันเราควรดำเนินการอบรมนะครับหรือดำเนินการถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วยตัวเองนะครับจะดีที่สุดเพื่อป้องกันการโดนแก๊งมิจฉาชีพแบบนี้ครูตั๋งแนะนำแบบนี้เลยนะว่าเราควรดำเนินการด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับได้เอกสารของแท้ของจริงนะครับไม่เสี่ยงโดนหลอกด้วยนะครับเงินบางทีนะครับครึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเนี่ยหายากเหมือนกันนะครับปัจจุบันนี้ดังนั้นอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดด้วยความห่วงใยจากครูตั๋งใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ